สวัสดีค่ะ เออ อายอะค่ะไม่กล้าพูดเลย อย่ามองแบบนั้นสิ บ้าจริง
จริงเหรอ จริงเหรอคะ
ก็ไม่ละครับเขาทำเป็นเสียงนักพากย์ได้อะไร
ไม่ใช่
ว้า
อย่างนี้เดี๋ยวว่างๆจะให้เขามาพากย์สารคดีกับนิกกี้
ว โอ้โหได้เลยยินดี
คนนี้นะฮะ
อ่าจริงแล้วจริงๆแล้วชื่อน้องเวียค่ะ
มากๆค่ะ
ครับผม
อืม น้องเวียรับบทเป็น
รับบทเป็นกระติ๊บเป็นน้องสาวของพี่กระเจี๊ยบ
กติ อ๋อเห็นบอกว่าจะมีแบบว่าสลับกันงี้
ใช่ครับ
อ๋อโดยแล้วโดยเรื่องราวมันเป็นยังไงอะคะ
โดยเรื่องราวก็คือว่าพี่กระเจี๊ยบเนี่ยเดี๋ยวเขาจะต้องเออเหมือนมีอยู่ตอนนึงกระติ๊บอ่าเป็นเป็นตัวแบบรับเชิญมามาถึงมาเยี่ยมมาเยี่ยมพี่อะไรอย่างงี้แล้วก็มาทำความป่วนในชัดร้านช็อป
อืม ค่ะ อือฮะ อืมอืม
อืม
เพราะว่าโดนแม่เนี่ยจะจับให้แต่งงานกับ
โอ้
เพื่อนลูกของเพื่อนแม่
อืม
ค่ะ
อ่ากระติ๊บก็เลยหนีแม่มา
อืม
อื
อืม
มาอยู่ที่นี่
ม
อืม
อ่าแล้วก็มาติดใจว่าเอออยากจะอยู่ที่นี่นะอยากออกมาใช้ชีวิตเป็นของตัวเองเราไม่อยากแบบกลับไปเป็นเด็กที่แบบต้องทำทำตามคำที่แม่บอกแล้วเพราะว่าแม่ชอบบังคับให้เราทำในสิ่งที่เราไม่ชอบ
ค่ะ อืมอืมอืม
อืม
เราก็เลยจะอยู่ที่นี่พี่กระเจี๊ยบก็เลยเหมือนตัดสินใจว่าจะกลับไปอยู่กับแม่ไปดูแลแม่แทนน้องนะ
อืม อ๋
อื
อย่างนี้อ่า
ออ่ะก็เป็นสลับคิว
ม
อ่า
กัน
ใช่ครับ
เป็นการจากลาตรงนี้
อ๋อเอาแล้วไปแบบเฟ้นหาน้องเวียมาได้ยังไงดูหน้าตาก็คล้ายๆกับเจี๊ยบอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ อ่าคือเวียนี่รู้จักกันผ่านทาง เอ่อออดิชั่นนี่แหละครับแล้วเขารู้ข่าว
อ๋อ อะฮะๆ
เออแล้วเขาก็ส่งส่ง เรซูเม่เข้ามาทางทางทางเมล
ค่ะ ค่ะ
ก็รู้จักกันทางนั้นแล้วก็พอได้ได้ไม่รู้นึกยังไงนะพี่เรียกเขามาคุยเลยเรียกมาคุยคนเดียวเลยตอนตอนเช้ามาแล้วแบบว่าเออพอคุยคุยกันไปคุยกันมาเรารู้สึกเขาคุยไม่รู้เรื่องดีเออมันน่าจะเหมาะกับน่าจะเหมาะกับเรา
อ๋อ อืมๆ ค่ะ <laughs> นี่แหละที่เราต้องการเหรอคะ อื
ที่แบบว่าค่อนข้างจะใช้ใจซะเยอะ
ม ค่ะ
ใช้สมองน้อยมาก
<chuckles>
จะพอคุยกันไปแล้วเรารู้สึกว่าเออมันน่าจะจูนกันติด
ค่ะ
เออ
ก็เลยได้มารับบทเป็นกระติ๊บอ่า
ใช่ครับ
แต่ตอนแรกไม่ได้มา cast บทกระติบนะคะ
น้องสาวของเจี๊ยบ อืมๆ
เออ
ตอนแรกคือมา cast บทแม่นุ่ม
อ
โอ้โห
เพราะว่าเนื่องจากพอพอรู้ค่ะว่าเอ่อมี
ืม
cast แล้วก็รับคนเขียนบทด้วย แล้วก็เลยส่งไปสองอย่างเลยว่าเราเขียนบทก็ได้หรือเป็นนักแสดงด้วยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
แต่ว่าจะแบบอ่าเฮียจะสนใจอันไหนอะไรเงี้ย แต่
อืม
อา
ว่าเฮียก็บอกว่าอ่ะงั้นลองท่องบทแม่นุ่มมาเพราะว่ารูปที่เราส่งไปอะค่ะเป็นรูปที่เราแบบใช้ casting ซึ่งเราแต่งหน้าแต่งตัวแล้วมันดูโต
อืม
มันดูโตกว่า
อืม
อ๋อค่ะ
นี้ แล้ว
อืม
อะฮะ
พอมาถึงเขาก็อ้าว <laughs> มันดูแบบมันเด็กกว่าในรูปอะไรเงี้ย
ใช่
อืมๆๆ
character แม่นุ่มมันก็เลยไม่ไม่เหมาะ
โอ้โหอันนี้มันเด็กแบบนี้ต้องดูหน้านี่
อ๋อ <laughs>
นึกนึกพอนึกออกใช่ไหมเออมันมันต่างกัน
โอเค <laughs> เข้าใจ
แต่ว่า
เออเออ
ไม่ไม่ไม่ต้องขยายความ
อันนี้ขอแบบคัดค้านนะว่าจริงๆอายุพวกเราไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นนะเออ
เออ เออ
เอออย่าพูดให้อายเขาเลย
แค่เราเราไปมากกว่านั้นเฉยๆเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ เออเออ
บอกอายุแล้วว่าให้รอหน่อยค่ะ
อ๋อ
เออ
อา
เออ
ไม่เคยรอเลยอะค่ะ
เอออันนี้ยี่สิบสามมาเล่นสามสิบกว่า
อ๋อนะ
อันนี้ยี่สิบสามมาเล่นสามสิบกว่า อันนี้อันนี้
ไม่แต่เวลาเขาแบบไม่ได้แต่งหน้าหน้าเขาก็เด็กก็
อืม เด
เออเด็กเด็ก
เป็นอีกแบ็บหนึ่งนะ
กใช่ๆ
อันนี้คืออาจจะเป็นเรื่องความสูงด้วย เพราะว่าหนูอะเตี้ยแต่ในรูปที่หนูส่งมาคือแบบ
อา
มันดูสูงอะ
มันวัดไม่ได้ไงเออ
มันดู
เออมันดูเป็น
มันดูสูง
สูง
ผู้ใหญ่กว่านี้
อา แ
ใช่
พอเห็นหน้า
ต่ทีนี้
มันดูผู้ใหญ่กว่านี้
จริง
โดย โดยเวียร์แล้วเนี่ย คือจะมีความสามารถหลายอย่าง อย่างที่เราเห็นนะคะก็คือพากย์เสียงได้นะคะ
ครับ ครับ
แสดงก็ได้ รวมถึงเขียนบทก็ได้และที่สำคัญเนี่ยมีส่วนในการเขียนบทสำหรับชัดล้านแฟมิลี่ด้วยยังไงอะคะ?
ครับ ครับ ใช่ฮะ ใช่ฮะ
ก็ที่แรกอะค่ะ ที่แรกก็ยังไม่ได้เล่นเข้ามาคือมาเขียนเลย เฮียเขา
อืม
อืม
จะเขียนตอนแรก ๆ
อืม
ประมาณสามสี่ตอนแรกไหม
ค่ะ
ครับ
แล้วเวียก็จะเริ่มเข้ามาเขียนในตอนกลางๆอะค่ะ
ฮะ
จนก็เขียนเขียนตอนแรกคือตอนไหนนะ
เอ่อโอ้โหต้องสิบแปดตอนอะเยอะมากเลยครับ
เออ มันเยอะอยู่
แต่ว่า
จำไม่ได้อะ
คือ
ค่ะ
คือของของของกระติบเนี่ยของเบียร์เนี่ยเขาเขาจะเขียนมาแล้วเราเนี่ยจะ rewrite ให้เป็นให้เป็นความมีชัดล้านแฟมิลี่อีกทีหนึ่งแต่เขาเป็นคนที่เกาะเส้นเรื่องได้เก่งมากคือรู้ว่าขึ้นตรงไหนแล้วมันจะจบตรงไหน
อืมอีกทีหนึ่ง อือฮึ ค่ะ
แต่โดยมุกโดยอะไรบางทีเราเป็นซิทคอมเพื่อชุมชนคนดาวเทียมมันก็จะมี
อืม ค่ะ
inside joke ของเราที่แบบว่า
อืม
เอออันนี้อาจจะยังแตะไม่ถึง ถ้าเราจะเล่นกันเรื่องสินค้าเรื่องอะไรเขาก็อาจจะยังไม่รู้อะไรเงี้ย
ค่ะๆอะฮะ อ๋อ
พี่ก็มา rewrite อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อโอเค อะ
อืม
พูดถึงความมีส่วนร่วมแล้ว แต่ละคนนิกเชื่อว่าแต่ละตอนเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าความแตกต่างกันแหละนะคะก็เลยอยากรู้ว่าในแต่ละตอนที่ตัวเองแสดงเนี่ย
ครับ ฮะ
ทุกคนมีส่วนร่วมยังไงบ้าง อะ เริ่มที่กระเจี๊ยบก่อนแล้วกัน เมื่อกี้เรารู้ไปแล้วว่าน้องเวียร์อาจจะมีส่วนของการเขียนบทเข้าไปค่ะ
เออ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ เขาได้เวลางงเขาแล้วครับ
อ๋อ <laughs> กระเจี๊ยบค่ะ
หมายความว่าเราทำอะไรมากกว่าแสดงบ้างไหมอะไรเงี้ยก็เจี๊ยบเนี่ยนะครับ
เออ
เป็น
งงแล้ว
<laughs> เนี่ย เนี่ย พอเราไปกดปุ่ม ถ้าเรากดปุ่มเกียร์หนึ่งและข้ามไปเกียร์สามเลยเนี่ยเขาจะวิ่งขวานหาเกียร์สอง
เออๆ
<laughs> แล้วก็จะไปไหนไม่เป็น
อ๋อ โอเค
คือกระเจี๊ยบเนี่ยกระเจี๊ยบต้องยอมรับว่าเขาเป็นผู้หญิงละเอียดมาก
เออๆ ค่ะ
ดูเรื่องของรายละเอียดเรื่องของต่อจาก
ความ continue
ความ continue
อ๋อ
ตั้งแต่ซีซั่นแรก
โอเค
ตั้งแต่ซีซั่นแรกเออเหมือนกับแบบว่าเออเวลาที่เราแบบว่าเออใส่ใจกันเรื่องบทอยู่เนี่ยเฮ้ยอารมณ์อันนี้มันไม่ถึงอารมณ์อันนี้มันเอออันนี้เอาแล้ว
อืม
แต่มันไม่ได้นะเฮียทำไมอ่ะรูปมันวางผิดด้านอ่ะมันโอ้ย
อ๋อ
เมื่อกี้แฟบมันวางตรงนี้
เอ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อ ๆๆๆอ๋อ
อืมเขาเขาเขา
เขาเขาจะดูให้ในลักษณะนี้โอ
เขาละเอียดเขาละเอียด
แต่มันเป็นเรื่องจำเป็นนะความ
้ อืมนะเห็น
จำเป็น
เป็นเรื่องจำเป็น
ไหม
เออเอ้ยพี่น้องกัน
<laughs> พี่น้องกันไง
สำสำหรับการทำ production จำเป็นจริง
ถูกต้อง
เออเออ
อะเนี่ยแหละ
เออมึงไม่ต้องมาจับกับเขา
ๆอยากมีส่วนร่วม
โอ้ไอ้นี่ไม่อยากอยู่ข้างหลัง
อา อันนี้สำหรับกระเจี๊ยบนะคะก็จะมีส่วนร่วมแน่นอน
ครับ
อะ ข้ามไปที่มิ่งขวัญค่ะ
มิ่งขวัญครับ
เดี๋ยวนะ
ส่วนร่วมฮะ
อ๋อนี่
นึกไม่ออกแล้วครับ
ก็จะเป็นแบบว่าช่วยดู acting ให้อ่า
เออ
อ่าใช่
เออ
เวลาแบบว่าตัวละครสมทบมาก็จะช่วยแบบว่าจะจะจะไม่ไปบอกเยอะ
ใช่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  โอ้อันนี้สำคัญนะ
แต่จะช่วยดูแบบว่าเอ้ยอ๋อตรงนี้อีกนิดนึงก็ได้ค่ะอะไรเงี้ยเพราะว่าเรา
อืม
อืม
ก็จะนึกถึงตัวเองตอนใหม่ ๆ ที่มาแล้วก็ไม่กล้าไม่กล้าจะถามอะไรคนอื่นเขาก็ดูเป็นมืออาชีพเราก็จะไปอ๋อเอ้ยตรงนี้ได้ได้ได้อันนี้ดีแล้วค่ะอะไรคอยให้กำลังใจเป็นคนดีโลกสวยค่ะ
อืม ๆๆเออ ๆ ๆ อาๆค่ะ อ๋อเอ๊ ย
นอกจากหน้าตาดีแล้วเป็นคนดีด้วย
โอเคค่ะ <chuckles>
ครับผมเกิดเกิด
เขาก็จะชมตัวเองได้ตลอด
เออครับผม
ๆนะคะ
<laughs> ตลอดตลอดอะ
ครับผม
<chuckles> อา
อ่าครับ
ไปข้างหลังบ้างนะคะ
เออ
เฮียสมานนอกจากขายของขายชุดชั้นในยังอะไร
ครับ
ของคุณแล้วเนี่ยเออ
อะไรรถถังครับเออ
อะไรต่างของคุณแล้วเนี่ย
เออ
ส่วนร่วมของ
ส่วนร่วมยังไงบ้าง?
ส่วนร่วมก็ น้อยครับเพราะว่าเอาส่วนตัวเองให้มันรอดก่อนครับ
ไม่คือพี่หมานเนี่ยพี่หมานเนี่ยคือเขาเขาชื่อหนุ่ม
ตรงไปไหมอะ เออ ค่ะ
นะครับพี่หนุ่ม
จริง ๆแล้วเนี่ยเขาเป็นนักแสดงมืออาชีพ
เล่นละครเวทีเล่นหนังเล่นละครทีวีเล่นอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็
ใช่ ครับ
อืม
แล้วก็พอพอมาถึงอันนี้ส่วนร่วมจริงๆเราว่าตัวเราอ่ะน้อยกับกับอันนี้นะที่แบบว่าลงแบบจริงจังเงี้ยแต่ว่าเราอยากเอาตัวเองให้ให้มันให้มันดีก่อนรอด
ค่ะ ดีก่อนในบทนั้น
ใช่
ก่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่
อืมอ่ะแม่นุ่มบ้างค่ะ
ค่ะถ้าในส่วนของแม่นุ่มก็ไม่ไม่อ่าไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรมากค่ะแต่ว่าอ่าสิ่งหนึ่งที่เราจะรู้สึกซีเรียสมากก็คือเราด้วยความที่เป็นน้องใหม่ค่ะ
โอ้คนนี้เยอะเลย
ค่ะ
เราค่อนข้างกดดันเพราะว่าเขาถือว่าเป็นรุ่นพี่เราเราก็ไม่รู้ว่าการทำงานเขาเป็นยังไงค่ะ
อืม
ก็จะพยายามทำการบ้านแล้วก็อ่าศึกษาหามุกอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าถ้าเป็นส่วนของส่วนร่วมเนี้ยเราก็จะพยายามหามุก
ค่ะ โอ้
นี่ไงช่วยไงช่วยทำ
มาเล่น
อื
ฉากไง
ม
อืม
เออ
โอ้โหเดี๋ยวจะได้เห็นฮะ
เห็นสวยๆแบบนี้ถึกมากนะครับ
อ๋อเหรอ
สุดยอดสุดยอดมาก
ยังไงยังไงคะ
ก็นิดหน่อยอ่ะ
ปูงัดไม้ขน
มันมีเอ่อของของตามบทเลยเนี่ยนะฮะตามบทเลยก็คือร้านแม่นุ่มจำเป็นต้องขยาย
อืม
ใช่เอ่อเพราะว่าสมานบ้านหม้อเขาเขาอาจจะมีการเปลี่ยนเส้นทางเปลี่ยนอะไรของเขาอันนี้คือไปตามบท
อืม
ค่ะ
แล้วคนทำฉากก็เป็นผู้หญิงคนนี้
โอ
ตั้งแต่ผ้สมสียันโครงสร้าง
ถ้าเกิดเราเห็นแบบว่าฉากสวยๆอ่ะ
เดี๋ยวนะอันนี้เฉพาะในบทหรือว่าจริงๆ
ของจริง
จริง
โอ้โหตายแล้ว
ของจริงตัวจริงเลย
คือเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นได้ตอนที่ชมอะค่ะเพราะฉะนั้นต้องติดตามชม
ค่ะ อะฮะ
เพราะมันอยู่ในเรื่องด้วย
ค่ะว่า ร้านเป็นแบบไหนค่ะคืออยากให้ชมมากไม่ต้องชมตัวละครไม่ต้องชมเนื้อเรื่องนะคะ
เออ อะฮะ โอเค
ชมร้านชมฉาก
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิชมเนื้อเรื่องด้วยเออตัวตัวละครสักหน่อยสิ
อ๋อเหรออ๋อ โอเค อ๋อ
เออ
ก็ให้ชมด้วยเพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันสนุกแล้วได้ฉาก
เออ
อือฮึ
มาประกบอีกอุ้ยมันยิ่งสนุกเลยค่ะพี่นิก
อื
อ๋อ
ม
อ่าเห็ดหอมเห็ดหอมมีส่วนร่วมมีส่วนร่วมอะไรมั้ง
อาเห็ดหอมค่ะ
ทวงตังค์กันแล้วเอา
หนูส่วนร่วมอะไรดีอะ
เออ
หนูออสเวลาเข้าฉาก
ส่วนร่วม
ออกแบบท่าเต้นงี้เปล่า
เออเออ
ไม่เวลาเข้าฉาก
เออ
เออ
จะมีแบบขนมปังเวลาให้แอคแอคแอคืเอ็กต้ากิน
อ ม เออแล้วหนูก็แอบกิน
ใช่หนูก็แอบกินส่วนร่วมตรงนั้น
<chuckles>
ว่าไม่ให้ของกองเหลือ
อืมอ๋อ
เออ
เออเออครับผม
โอเคจากก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กไง
หนูเป็นคน ใช
เออ
เออ่ พอมาอยู่ในกองนี้ก็กลายเป็นแบบนี้เลย
อ่า
อืมใช่
อื
ใช่ใช่ใช่
ไม่คือแบบ
ม
อืม
เวลาคนออกกล้องจะตัวใหญ่
เออๆโอเค
เนี่ยตอนนี้หนูออกกล้องอยู่
โอเค ถ้าถ้าดูตัวใหญ่ก็จะแบบว่าไม่ไม่ใช่ผิดปกตินะเออ
ใช่ อันนี้คือถ้าแบบเจอในชีวิตจริงจะตัวเล็กกว่านี้
โอเค
เออ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะลองลองมโนแล้วกันนะคะอ่าลอง
ครับ ครับ ครับผม
ใครไปเดินเจอมันตัวจริงถ่ายรูปมันวันนั้นแล้ว
มโน
เออ
เทียบกับในทีวีว่า
เออเทียบไว้
ไม่พี่ติ๊กเขา
ต่างกัน
อา
บอกว่าคือเขาออกกล้องตลอด ยี่สิบสี่
ใช
อืม
ชั่วโมง
อื
่
อืม
มอาสุดท้ายสุดท้ายเรื่องของความประทับใจมั่งดีกว่าสำหรับซีซันสองนี้สั้นๆค่ะ
จ้ะ เออ
อืมสั้นๆนะ
เออ ครับ
สั้นๆนะ
เออ
อ่ะเห็ดเริ่มที่เห็ดเลย
ประทับใจทุกคนค่ะ
ครับ
เพราะว่าทุกคนให้คำแนะนำกับหนูได้ดีมากค่ะ
ค่ะ
เพราะหนูเป็นนักแสดงหน้าใหม่ค่ะ
อืม อืม
โอเค
ค่ะ
แม่นุ่มค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าถามนุ่มเนี่ยนุ่มขอประทับใจในความเป็นแม่นุ่มแล้วกันนะคะเพราะว่ามันคือสิ่งที่อ่าคือเหมือนบ่งบอกความเป็นตัวเราด้วยแสดงออกถึงเป็นตัวเราด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยแม่นุ่มเขาสามารถทำให้คุณผู้ชมแล้วก็คนที่อยู่ในร่วมกับเราเนี่ยสามารถรู้สึกร่วมไปได้อะไรเงี้ยคือคือไม่ได้หมายความว่าตัวเองเก่งแต่ว่าอยากให้ชมค่ะว่าสิ่งที่ที่เราบอกว่ามันคือเนี่ยคืออะไรค่ะ
อืม อืม อาต้องติดตามต้องติดตามสีสันของเธอ เฮียสมาน
ถ้าเกิดพูดถึงความประทับใจของสมานก็คือเออมันเป็นมันเป็นอีกหนึ่งงานแสดงของเราที่ที่มันมันมันฝึกเราหลายอย่างมากฝึกวิธีการทำงานที่ที่มาถึงกองแล้วจำแล้วเล่นถึงกองแล้วจำแล้วเล่นแล้วมันเป็นวิธีการของนักแสดงอาชีพที่มันถูกใช้อะครับว่าว่าจำแล้วเล่นเลยอะไรเงี้ยอันนี้เราได้ฝึกทั้งหมด
อืม อืม อืม
สิบแปด ตอน ยี่สิบ ตอนเนี่ยเรารู้สึกว่าอันเนี้ยคือเราได้มีโอกาสไปใช้ในอนาคตด้วยอะไรเงี้ยฮะและความประทับใจแรกความประทับใจที่สองคือทีมงานในกอง
ค่ะ โอ้โฮ
ซึ่งมันเป็นทีมงานที่มีความเป็นพี่น้องกันสูงมาก
ค่ะ
ใครทำผิดบอกกันได้ ใครใครไม่ดีบอกกันได้
อืม
ใครดีบอกกันได้ เราว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องจริงที่ที่กองอื่นๆอ่ะไม่ค่อยได้มีกันอะไรเงี้ย
โอ
อันเนี้ย้มีความพี่น้องสูงมาก ซึ่งมันประทับใจเรามากครับ
นี่ ว้าว จากคนที่มีประสบการณ์หลาย
อืม
ๆ กองนะคะ
ครับ
เขาสัมผัสได้ในจุดนี้ อามิ่งขวัญค่ะ
จ้ะ มิ่งหวาน
โอ้ <chuckles> ไม่ใช่
โอ้ย ไอ้นี่ก็เล่นจัง
ค่ะ ความประทับใจของมิ่งขวัญก็จะคล้ายๆของพี่สมานค่ะ อันดับแรกเลยคือต้องเป็นพวกเพื่อนร่วมงานทีมงานนะคะ
ค่ะ
คือไม่ใช่แต่ว่านักแสดงที่ดูเป็น family เดียวกัน แต่คือทั้งทีมงานตากล้องอะไรเงี้ยคือทุกคนแบบว่าเหมือนเป็นครอบครัวกันจริงๆอะค่ะ
อือฮึ
ไม่ว่าจะอยู่ตั้งแต่เลิกกองเร็วห้าโมงหรือสองทุ่มสามทุ่มสามสามทุ่มคือเขาก็อยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ไม่มีใครเร่ง
<laughs> ตื่นเต้นไงตื่นเต้น
เออมันพูดแล้วเอาพูดแล้วมันขึ้น
มันมันเศร้ามันเศร้ามันเศร้าอ๋อ ใช่คือแบบว่าคือเขาเขาก็ไม่โวยวายถึงในใจเขาอาจจะแอบด่าแต่คือเขาก็ไม่พูดออกมาค่ะเขาก็จะแบบเอออยู่ให้กำลังใจเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะฮะ <laughs> อะฮะ
take บ่อยจะ take บ่อยขนาดไหนก็
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เออ โอเคๆ
<laughs> ค่ะก็อย่างงี้จริง
อ๋
เออ
ๆความเป็นครอบครัว
อ
เออเราสะกิดกันเบาๆแค่นี้เออเออ
อา <laughs> อะ กระเจี๊ยบค่ะ
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ
ค่ะก็อย่างแรกที่กระเจี๊ยบประทับใจค่ะ ก็คือตั้งแต่ซีซั่นแรกก็คือในบทของกระเจี๊ยบ
อืม
รู้สึกแบบรักในตัวตนของกระเจี๊ยบแล้วรู้สึกว่าเนี่ยแหละกระเจี๊ยบคือเราจริง ๆ
อื
อืม
ม
ก็เลยรู้สึกประทับใจแล้วก็รักกับบทนี้มาก อย่างที่สองก็คืออย่างที่เคยบอกตลอดมาตั้งแต่ซีซั่นแรกอะค่ะเพราะว่าเดียรักที่นี่นอกจากที่นี่จะเป็นที่ทำงานแล้วที่นี่
อืม ค่ะ
พี เอส ไอ เปรียบเหมือนบ้านหลังที่สองทุกคนในที่นี่ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลัง
อืม
ทุกคนคือคนในครอบครัว ทุกคนแบบให้บทเรียน
ว้าว อืม
แล้วก็ให้อภัยสอนทุกอย่าง
ค่ะ
รู้สึกรักที่นี่มากค่ะ
ว้าว
อืม
ค่ะ น้องใหม่
สำ สำหรับเวียค่ะก็จริงๆเป็นเรื่องเออเป็นเรื่องความสัมพันธ์ในกองเหมือนกันที่ประทับใจเพราะว่าจริงๆเวียก็ไม่ได้อยู่มาตั้งแต่ซีซั่นแรกเพิ่งจะมาซีซั่นที่สองแต่ว่าสนิทกับทุกคนเร็วมากอาจจะด้วยความเนี่ยมีคนรู้จักอยู่แล้วด้วยแต่ก็แบบอย่างกับเฮียอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ไม่ได้รู้จักมาก่อนแต่เฮียก็ให้โอกาสมาทำงานทั้งในเบื้องหน้าทั้งเบื้องหลังอ่าทั้งเขียนบททั้งแสดงอะไรอย่างเงี้ยแล้วซึ่งบรรยากาศแต่ละกองที่เวียแบบ อ่าผ่านมาไปถ่ายละครมาหลายกองเหมือนกัน
ค่ะ
ไม่มีที่ไหนอบอุ่นเหมือนที่นี่ที่เหมือนบ้านที่เหมือนแบบครอบครัวขนาดนี้อะค่ะแบบ
อืม
ที่ช่องนั้นก็พูดอย่างนี้
ไม่ค่ะไม่
ไม่ไม่ได้พูดอย่างนี้ใช่ไหมไม่ได้พูดอืมอืม
จากใจจากใจเนี่ยฟังน้องนิดนึง
เอาใจไม่
จากใจจากใจ
โอเค
เคยพูดงี้เออ
เออใจ
เออ
ที่นี่เหมือนแบบเออเนี่ยเหมือนที่ทุกคนพูดมาแหละมันมันไม่ใช่แค่นักแสดงอ่ะมันทั้งแบบตากล้องทุกคน
อืมอืม ค่ะ อืมอืม
พี่พี่พี่ปงพี่ปอน
อืม
พูดไปจะรู้จักไหมนะแต่เขาเขาแบบคอยดูแลเรื่อง
เออ
ค่ะ
สวัสดิการเรื่องอื่นๆหลายๆอย่างที่
เออเขาเขามองเรื่องเงินเป็นหลักค่ะ
ที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออเออ
ล้อเล่น
<laughs> แบบหมายถึงว่าสวัสดิการนี่คือเตรียมของเตรียมพร็อพให้
นะ อ๋อโอเคโอเค
อืม
เราเตรียมเสื้อผ้าเตรียมอะไรให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
ป๋าอย่างเงี้ยเขานั่งเป็นผู้กำกับภาพนั่งตัดเราเล่นกันบางทีแบบหลายเทคจน
ค่ะ อืม
น่าหงุดหงิดอะแต่เขา
อืม
อ่า
ว่าไม่ไม่ด่า
อ่ะก็เป็นความประทับใจนะคะเป็นหลากหลายมุมมองที่เกิดขึ้นแหละนะคะสุดท้ายเฮียชัดค่ะฝากชัดล้าน
อืม ครับ ฮะ ครับผม
Family ปี สอง กับคุณผู้ชมและเพื่อนช่างทุกๆคนเชิญค่ะ
นะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาถึงปีที่สองแล้วนะครับมาตามสัญญานะฮะที่บอกว่าเดี๋ยวเราขอไปหาข้อมูลขอไปเตรียมตัวอะไรกันเป็นอย่างดีแล้วเราก็ใช้เวลาประมาณสี่เดือนในการเตรียมตัวแล้วก็เกือบสามเดือนในการถ่ายทำนะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยสิบแปดตอนนี้ก็อยากให้รู้ว่ามันอาจจะไม่ใช่เอ่อมันอาจจะไม่นำพามาซึ่งโทฟี่หรือโนเบลอะไรใดๆทั้งนั้นนะฮะแต่ว่า
<laughs> ไม่ใช่รางวัลค่ะ
นี่คือสิ่งที่ที่ผมรู้สึกว่าภาคภูมิใจกับมันมากๆเพราะว่า ทีมงานของเราทุกคนนะครับคำว่าชัดล้าน Family ไม่ได้เกิดมาเพื่อเอา Family ไม่ใช่เอามาต่อให้มันเก๋ๆเล่นๆอยากให้รู้สึกถึงความเป็นครอบครัวจริงๆและจะได้รู้ว่านี่คือครอบครัวและก็ใหญ่ขึ้นมาก็คือชุมชนคนดาวเทียม
ค่ะ อืม
และ เราอยู่ภายใต้บ้านหลังใหญ่หลังนี้นะครับ พี เอส ไอ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
อืมชัดล้าน Family นะคะ ปี สอง จะเริ่มออกอากาศก็คือวันที่ สอง กรกฎาคมซึ่งก็ได้เห็นกันมาบ้างแล้วแหละทั้งการออดิชั่นก็ดีนะคะการเตรียมตัวหลายๆอย่างค่ะ
ครับผม ครับ ครับ ฮะ
จนเดี๋ยวเราจะได้ประเดิมตอนแรกกันแล้วในวันพุธนะคะ แล้วก็ติดตามทุกๆวันพุธเลยนะคะ จะเจอกับเขากับเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ ชัดล้าน Family ปี สอง ขอบคุณทุกท่านค่ะ
ขอบคุณครับ
Satanswer วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ นิกพร้อมกับครอบครัวชัดล้านคงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ